จิตคุณกำลังเกาะแค่สภาวะเดียวคือ สภาวะความสำเร็จมีรายได้เดือนละล้านค่ะ ความคิดคือคุณตั้งใจคิด แล้วมันก็มีความคิดที่คุณเผลอคิดขึ้นมาด้วยนะ ส่วนใหญ่สิ่งที่คุณตั้งใจคิดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีๆนะคะ แต่อะไรที่เราเผลอคิดมันจะเป็นเรื่องลบหน่อยนะคะ มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นเรื่องในอดีตบ้าง เป็นเรื่องที่อยู่ๆจิตใต้สำนึกมันผุดดึงเอาเรื่องราวนั้นขึ้นมาคิด เวลาที่คุณแบบไม่ได้มีสติ ภาวะจิตของเรานะ สามารถอยู่ได้แค่หนึ่งสภาวะ มีแค่หนึ่งสภาวะ คุณเลือกเลยว่าคุณจะเกาะสภาวะดีหรือว่าสภาวะร้าย เคยมีใครเป็นแบบนี้ไหม ที่เผื่อทางล้มเหลวให้กับตัวเอง ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้เงินเดือนเดือนละแสนบาท ฉันก็จะใช้ชีวิตวันละร้อยเหมือนกัน หรือว่าฉันเลือกทางเดียวเลย ฉันเกาะรายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือน เอาแค่สภาวะจิตคุณไปเกาะรายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือนนะ และมันก็เป็นเช่นนั้น <laughs> เวลาที่จิตคุณไปเกาะว่า เออ ฉันเตรียมตัว ฉันเตรียมตัว โอเค ตอนนี้เงินเดือนฉันสามหมื่นกว่าอยู่นะ แต่เขาเตรียมตัวล้มเหลวทุกวัน เขาเตรียมตัวให้ตัวเอง เขาคิดทุกวันเลยว่า ถ้าเขาไม่มีเงินเขาจะใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วคุณคิดว่าสภาพเขาจะเป็นยังไงคะ เขาจะใช้ชีวิตทุกวัน ด้วยความรู้สึกที่ว่าถ้าวันหนึ่งฉันไม่มีเงิน ฉันเงินหมดขึ้นมา ฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้ เตรียมไว้แบบนี้ จะไปอยู่ห้องแบบนี้ จะใช้รถแบบนี้ ไม่ใช้รถยนต์ จะใช้รถสาธารณะ เขาเตรียมตัวล้มเหลวค่ะ คุณเตรียมตัวที่จะล้มเหลว คุณว่าคุณจะสำเร็จปะ ในเมื่อจิตของคุณเกาะที่ความล้มเหลวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันทุกขณะจิตที่คุณเดินไป คุณทำงานไป คุณใช้ชีวิตไป จิตคุณเกาะที่ความล้มเหลว กลับกัน วันนี้คุณมีนัด ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ เอ่อ คุณจะมีรายได้ไม่ถึง สามหมื่น แต่คุณรู้ว่าอนาคตของคุณจะกลายเป็นมนุษย์ที่มีรายได้เดือนละล้าน และคุณก็เตรียมตัวถ้าเกิดว่าฉันมีรายได้เดือนละล้าน ฉันจะทำอะไรบ้างนะ ฉันจะตื่นมาแล้วทำกิจกรรมอะไรบ้าง ฉันจะเดินยังไง ฉันจะมีภาษากายแบบไหน ฉันจะมีการตั้งใจพูดกับตัวเองแบบไหน จิตคุณกำลังเกาะแค่สภาวะเดียวคือ สภาวะความสำเร็จมีรายได้เดือนละล้านค่ะ และในเมื่อจิตของคุณเกาะอยู่สภาวะเดียว จิตก็จะนำให้การแสดงออกทางร่างกายของคุณ การลงมือทำของคุณ การคิดของคุณ เดินทางไปสู่รายได้เดือนละล้านได้อยู่ดีค่ะ